การเลือกหน่วยความยาวที่เหมาะสม ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม เรามารู้จักหน่วยความยาวกันนะคะ หน่วยความยาวมีอะไรบ้างมาดูกันค่ะ มิลลิเมตรกับเซนติเมตร มิลลิเมตรกับเซนติเมตร เป็นหน่วยความยาวที่ใช้บอกความยาวของสิ่งของที่มีความยาวไม่มากนะคะ ต่อไปค่ะ เมตร เป็นหน่วยความยาวที่นิยมใช้บอกความยาวของสิ่งของที่มีความยาวค่อนข้างมาก และกิโลเมตร เป็นหน่วยความยาวที่นิยมใช้บอกความยาวของสิ่งของที่มีความยาวมากๆนะคะ การเลือกใช้หน่วยความยาวให้เหมาะสม ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราต้องการวัด และตัวเลขบอกความยาวของสิ่งของนั้นๆนะคะ ตัวอย่างเช่นค่ะ ความยาวของดินสอ เราควรเลือกใช้หน่วยความยาวใดจึงจะเหมาะสมคะ โดยถ้าครูบอกว่า ดินสอยาว สิบเอ็ด นักเรียนควรจะเติมคำว่าอะไรคะ มิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร หรือกิโลเมตรดีคะ เนื่องจากดินสอมีความยาวที่ไม่มากนะคะ และนักเรียนสังเกตว่าดินสอจะมีความยาวที่สั้นกว่าไม้บรรทัด ซึ่งไม้บรรทัดยาว สามสิบ เซนติเมตร ดังนั้นหน่วยที่เราเลือกมาเติม นั่นก็คือเซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เป็นดินสอยาว สิบเอ็ด เซนติเมตร ตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นความยาวของห้องนะคะ เราควรจะเลือกหน่วยความยาวใดจึงจะเหมาะสมคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่า ความยาวของห้องเรียนจะมีความยาวที่มากกว่า หนึ่ง เมตรนะคะ แต่ไม่ถึง หนึ่ง กิโลเมตร ถ้าครูบอกว่า ห้องยาว แปด เราควรจะเลือกหน่วยใดจึงจะเหมาะสมคะ เราควรจะเลือกหน่วยเมตรมาเติมนะคะ จึงจะเหมาะสม ได้เป็นห้องยาว แปด เมตร ตัวอย่างต่อไปค่ะ ฟิวเจอร์บอร์ดหนา สาม ควรจะเติมหน่วยใดคะ จึงจะเหมาะสม มิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร หรือกิโลเมตรดีคะ จากรูปนะคะ นักเรียนจะเห็นว่าความหนาของฟิวเจอร์บอร์ดมีนิดเดียวนะคะ มีไม่ถึง หนึ่ง เซนติเมตร ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมที่สุดก็คือมิลลิเมตรค่ะ ซึ่งมิลลิเมตรเป็นหน่วยที่เล็กกว่าเซนติเมตรนะคะ ก็จะได้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดหนา สาม มิลลิเมตร เรามาลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ ให้นักเรียนเลือกหน่วยความยาวของสิ่งต่อไปนี้ให้เหมาะสม โดยมีหน่วยมาให้ สี่ หน่วยนะคะ ซึ่งก็คือมิลลิเมตร เซนติเมตร เมตร และกิโลเมตรค่ะ มาดูข้อที่หนึ่งนะคะ ตะเกียบยาว ยี่สิบสอง ควรจะเลือกหน่วยไหนมาเติมดีคะ ถ้านักเรียนเลือกมิลลิเมตรมาเติมนะคะ ได้เป็น ยี่สิบสอง มิลลิเมตร ซึ่งเท่ากับ สอง เซนติเมตร สอง มิลลิเมตร เท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นจึงเป็นหน่วยที่ไม่เหมาะสมค่ะ และถ้าเลือกเมตรมาเติมนะคะ ตะเกียบยาว ยี่สิบสอง เมตร ตะเกียบก็จะยาวมากเลยนะคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมที่สุดคือเซนติเมตรค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ประตูบ้านสูง สอง เติมหน่วยอะไรดีคะ ถ้า สอง เซนติเมตรก็จะเล็กไปใช่ไหมคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมที่สุดก็คือเมตรนะคะ ข้อที่สามค่ะ กระจกหนา ห้า นักเรียนสังเกตนะคะว่า กระจกมีความหนาที่ไม่มากนะคะ ดังนั้นหน่วยที่เหมาะสมก็คือมิลลิเมตรค่ะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เสาธงสูง สิบสอง ควรจะเติมหน่วยไหนดีคะ ควรจะเติมหน่วยเมตรนะคะ จึงจะเหมาะสมค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ เด็กชายวีระสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนสูงของนักเรียน ควรจะเลือกใช้หน่วยเซนติเมตรนะคะ จึงจะเหมาะสมค่ะ ต่อไปข้อที่หกนะคะ ระยะทางจากบ้านไปโรงเรียน ห้า ควรจะเลือกเติมหน่วยไหนดีคะ ระยะทางนะคะ เราควรจะเลือกหน่วยกิโลเมตรมาเติมนะคะ ได้เป็นระยะทางจากบ้านไปโรงเรียน ห้า กิโลเมตร เด็กๆพอจะเข้าใจบ้างไหมคะ วิธีการเลือกหน่วยความยาวที่เหมาะสม จะต้องดูสิ่งที่เราต้องการวัด และตัวเลขบอกความยาวของสิ่งนั้นๆด้วยนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ